สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงหยวกกล้วยกันค่ะ
อันนี้จะเป็นหยวกกล้วยที่เราไปหามานะคะ
ใช่
ทุกคนเช้านี้วันนี้อากาศก็ดีมากๆเลยนะคะเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ช้าง
ไม่ใช่เช้านี้เราติดคำว่าตอนเช้าไปแล้วนะคะ
ใช่
โอ้โหอันนี้จะเป็นหยวกกล้วยเราเอาอันนี้ออกหมดแล้วนะคะเนาะที่แข็งๆออกหมดแล้วอันนี้จะเหลือแค่
นี่
นุ่มๆนะคะเนาะเช้านี้เรา วันนี้เราจะแกงใส่ไก่กระดูกดำนะคะดำจริงๆนะดำถือกระดูกเลยนะคะ
<laughs> ใช่อันนี้
อันนี้ดำมากดำปีๆเลยจริง
แต่เนื้ออร่อยนะคะหวาน
ๆใช่อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูน้องนาราทำเมนูอร่อยๆกินกันในวันนี้นะคะ เราเอาเครื่องปรุงที่เมื่อกี้ที่น้องฝนบอกนะคะเนาะมาตำให้ละเอียดให้เข้ากันเลยค่ะพี่ๆคนไหนที่ชอบทานกะปินะคะพี่ๆสามารถใส่กะปิเข้าไปได้เลยนะคะเนาะเติมเข้าไปได้ค่ะอันนี้ของพวกเราไม่ได้ใส่กะปินะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องปรุงนะคะเนาะที่เราตำเมื่อกี้นะคะอันนี้เราคั่วให้มันหอมๆก่อนค่ะเสร็จแล้วเราค่อยใส่ไก่ลงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวเราจะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะเราจะผัดไก่ให้หอมๆก่อนนะคะนี่ไก่เป็นไก่กระดูกดำเด้อทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมฝีมือน้องนาราวันนี้กันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะนานาทีนึงจะได้เข้าก็ทำเมนูอาหารให้เรากินปกติแล้วคือจะเป็นตากล้องอย่างเดียวนะคะไม่ค่อยได้ออกนอกกล้องเท่าไหร่
อร่อยแน่นอนค่ะ
กลิ่นนี่หอมมากเลยอะ
ใช่
เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปเลยค่ะ คั่วไก่ให้หอมๆแล้วนะคะใส่น้ำลงไป น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่หยวกกล้วยลงไปเลยนะคะ หยวกกล้วยเนี่ยเราต้องใส่ตัวที่น้ำมันเดือดนะคะไม่งั้นเนี่ยก็คือเดี๋ยวมันจะเป็นสีดำๆนะคะต้องให้มันเดือดๆดีๆก่อนค่ะถึงจะใส่ลงไปนะคะ ใส่ช่วงที่น้องกระเดือดนะคะโอ้โหกินคือแบบหอมพรุกๆขึ้นมาเลยค่ะหยวกกล้วยนะคะนานๆทีนึงจะได้มาทำกินที่บ้านแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรบ้านๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองทำเนี่ยสามารถไปลองทำกินดูได้เลยนะคะถ้าเพิ่มกะปิหรือว่าปลาร้าเข้าไปก็ได้ค่ะแล้วแต่ความชอบค่ะ เมนูที่คุณพ่ออยากกินนะคะว้าวแกงไก่จ้าทุกคนใส่หยวกกล้วยนะคะ กินคือแบบหอมมากพร้อมทานแล้วนะคะ แล้วพวกเราก็ได้กินข้าวกันแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็คือจะมีพ่อกับแม่นะคะ มาเข้าร่วมกล้องด้วย คุณพ่อเข้าร่วม หลายๆคนบอกคิดถึงคุณพ่อนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ รสชาติอร่อยบ่
อร่อยมากเลยค่ะ
แซ่บไหมล่ะ
Apo tu le gas, mata ta do le mi jalo.
หอมอร่อยนะคะ น้องบอกแล้วว่าฝีมือน้องก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ ทุกคน กันนะคือร้อนๆเลยนะคะทุกคน นี่จ้า
วันนี้บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ดูแต่ละคนกินแล้วก็คือแบบอร่อยจริงๆนะคะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศดีๆมาฝากค่ะทุกคน แกงหยวกกล้วยใส่ไก่กระดูกดำนะคะ ใครไม่เคยทำก็ลองไปทำกินดูได้ ด้านหลังคือจะมีฝนนะคะ ฝนตกไปๆ ลาไปด้วยบรรยากาศดีๆ สวัสดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน นี่ฝั่งนี้เขาก็กำลังทำนาอยู่ สวยมาก